สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้วีพาเที่ยวกัมพูชาพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมในหมู่บ้านที่ผมอยู่ ก็นี่ก็เป็นไปนู่นฝั่งล่างนู่นเป็นดิน ต่ำไปฝั่งล่างนู่น นี่เอาเป็นอยู่จังหวัดไพลินประเทศกัมพูชาติดหนึ่งติดชายแดนจันทบุรีครับ นี่ดูบรรยากาศตอนเย็นตอนเย็นครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านอยู่ติดภูเขาเลยนะครับหมู่บ้านติดภูเขา แล้วก็ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีน้ำใช้ ไม่มีน้ำประปาแล้วก็ใช้น้ำดูดมาจาก ซื้อเข้ามาอย่างเดียวนะครับผม นี่ ออกข้างบนนู้นเป็นภูเขาเดี๋ยวก็วันไหนผมว่างผมขึ้นไปข้างบนถ่ายคลิปจากข้างบนมาข้างล่างงามแท้เลย งามมากเวลาผมขึ้นไปข้างบนถ่ายคลิปมาแล้วก็เห็นอ๋อที่ฝั่งไทยด้วย ดินไทยด้วย เดี๋ยวผมไปข้างหน้านู้นก็เห็นแล้วก็เห็นเนาะ เมืองไทยเลยครับข้างหน้านู้นก็สูงเหมือนกันครับ นี่เอาเป็นเนาะ หมู่บ้านที่ในชนบทอยู่ในประเทศกัมพูชาจังหวัดไพลิน ที่นี่เงียบๆที่บ้านห่างไกลจากเอ่อจังหวัด ประมาณเจ็ดกิโล แล้วก็ห่างจากเอ่อชายแดนกัมพูชา กับไทยก็ประมาณเจ็ดกิโลเหมือนกัน นี่ครับ ถนนเป็นถนนดินแดงแล้วก็ถนนนี้เป็นถนนเอ่อ ถนนเส้นที่สองจากชายแดนมาครับผม ตรงนู้นถนนเส้นที่หนึ่งออกจากติดชายแดนพอดีตรงนี้ ถนนเส้นที่สอง ก็อ้อม ชายแดนเลยนะครับ นี่ก็สวนมันสำปะหลังแล้วก็ภูเขานู่นก็เป็นภูเขาเมืองไทยนะครับผม ชายแดนจันทบุรีและก็ตราด แล้วก็เกาะกงอะไรนั่นแหละครับ ตามตามความจริงผมไม่เคยไปฝั่งจันทบุรีโอ้ไม่เคยไปฝั่ง เกาะกงนะ แต่ผมดูตามแผนที่เอา ไปยังไงบ่มีตังไป ถ้า ถ้าจันทบุรีเคยไปอยู่ครับผมเคยไปอยู่ จันทบุรีเคยไปแล้วก็เคยไปเที่ยวอยู่ที่ เมืองจันทบุรีแล้วก็ตลาดพลอยอยู่จันทบุรีงามแท้ๆเด้อ อ๋อที่นี่ก็เป็นสถานที่มีพลอยอยู่เหมือนกัน ไปไหนน้อง ไปไหน ไปไหน ไปหน้า
ដើររើសត្វវាកាកែវក្មេងបលែងវាវាមានមកគូដល់ពេលវាហើរតាមគេអស់មួយនៅមួយ។
เนื้อมวยจอง อ๋อเขาเดินไปหานก นกอะไรนก นกอะไรไม่รู้จักเนี่ยไม่รู้ฝั่งไทยเขาเรียกอะไร ไอ้น้องไปไหน ไปไหน
ទៅទៅមួយ
เออ
ដឹងដឹងឃើញទៅណា
อ่ะดังตนาย ดังตนานะ เออ <laughs> เวลาผมพูดไทยถามเขาเขา เขาบอกผมว่าไม่รู้มันไปไหนมันเห็นบินไปฝั่งนู้นแล้วไม่รู้ไปไหนอีก <laughs> นี่ผมมาดูวัวผม <laughs> เป็นเด็กเลี้ยงวัวประจำหมู่บ้านครับผม ผมเป็นเด็กเลี้ยงวัวประจำหมู่บ้านอยู่ใน หมู่บ้านผมอยู่ในเห็นไหมครับผมนู่นภูเขาที่บ้านผมนี่เป็นภูเขาเลยติดภูเขาอ้อมอ้อมชายแดนเลยนะครับผมนั่นเป็นประเทศไทยนู่น <laughs> ที่ภูเขานู่นเห็นนู่นเป็นประเทศไทยอยู่ในเมืองอยู่ในจังหวัดจันทบุรีเลย อยู่ในชายแดนพอดีนะครับตรงภูเขานั่นแหละครับ ครับ แต่วันในว่างๆเดี๋ยวผมพาไปดูตามชายแดนผมกลัวตำรวจจับ <laughs> ไม่กล้าถ่ายคลิปด้วยมันผิดกฎหมายบางครั้งนะครับ อย่างนั้นขอจบคลิปแค่นี้นะครับผมขอฝากกดติดตามช่องของผมด้วยเด้อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย